ผีสาวผมดำ ตำนานแม่นาคฉบับญี่ปุ่น ตามตำนานนี้เล่าเอาไว้ว่า เมื่อนานมาแล้วมีซามูไรคนหนึ่ง อาศัยอยู่ในหมู่บ้านที่ยากจน วันหนึ่งเขาถูกเรียกให้ไปคุ้มกันและรับใช้เจ้าเมืองในพื้นที่ห่างไกล เขาจึงตัดสินใจทิ้งภรรยาไปหลายปี และแอบไปสานสัมพันธ์กับหญิงอื่น หลายปีผ่านไป เมื่อภารกิจของเขาเสร็จสิ้น ซามูไรคนนี้ก็ได้กลับเมืองที่จากมา และรู้สึกว่ายังคิดถึงภรรยาอยู่ เขาจึงกลับไปบ้านเดิมที่เขาเคยอยู่ เมื่อเขาไปถึงบ้านก็พบว่า ประตูบ้านยังคงเปิดอยู่ เขาจึงเข้าไปในบ้านอย่างไม่ลังเล และก็ได้พบกับภรรยานั่งเงียบๆอยู่ในบ้าน ไม่แสดงอารมณ์โกรธเคืองที่สามีทิ้งเธอไปเลย กลับต้อนรับเขาอย่างอบอุ่น และดีใจที่ได้ใช้ชีวิตกับเขาอีกครั้ง ทำให้ซามูไรปลื้มปิ่ม และรู้สึกรักเธอมาก จึงสัญญากับเธอว่า ต่อจากนี้จะไม่พรากจากกันอีก จะอยู่ด้วยกันตลอดไป ก่อนจะโผกอดภรรยาด้วยความรัก แต่เมื่อเขาตื่นขึ้นมาในตอนเช้า ก็พบว่าตัวเองกำลังกอดศพภรรยาที่แห้งกรัง ไม่มีเนื้อหนัง และศพถูกห่อหุ้มด้วยผมสีดำยาว ซามูไรคนนั้นจึงรีบวิ่งออกมาจากบ้าน ก่อนจะไปถามเพื่อนบ้านว่า เกิดอะไรขึ้นกับผู้หญิงที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ เพื่อนบ้านของเขาได้ตอบว่า ผู้หญิงที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ เธอถูกสามีทิ้งมาหลายปี และตรอมใจตายในบ้านเมื่อฤดูร้อนที่ผ่านมา แต่ไม่มีใครนำศพเธอไปทำพิธีเลย ศพของเธอเลยถูกทิ้งให้นอนอยู่ในบ้านจนถึงตอนนี้นี่แหละ